ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องป้ากระปี๋ ชาแนลเด้อจ้ะ มื้อนี้ป้ากระปี๋สิพามาปลูกผักเนาะจ้ะ มีผักหลายอย่าง ป้ากระปี๋ไปซื้อมา บักถั่ว บักถั่วฝักยาวก็มี คะน้าก็มี ผักชีก็มีค่ะ มีหลายอย่าง มา เฮามาเฮ็ดกันเลยค่ะ บักแตงโมก็มีค่ะ จ้ะ มา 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 มาเบิ่ง มาปลูกผักไว้กินไปกับป้ากระปี๋จ้ะ นี่กระบะป้าไปซื้อมาเมื่อวาน นี่ มีรูอยู่ข้างล่างเนาะ หมู่บ่มีรูก็มี นี่ปักกี้ นี่กะละมัง อันนี้เฮาเจาะรูเองจ้ะ ป้าเจาะรูเอง แล้วก็อันนี้อีกอันนึง นี่เฮาก็เจาะรูเองค่ะ อันนี้สูงแน่จ้ะ แล้วนี่ นี่เป็นปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยคอก ป้าซื้อเขามา ถุงละ 3 ถุง 100 ถุงละ 35 บาทจ้ะ นี่ค่ะ แล้วมาที่นี่ ดิน ดินปลูกเด้อจ้ะ นี่ ดินปลูก 3 ถุง 50 บาท 7 ถุง 100 ป้าไปซื้อมา 100 หนึ่ง เกือบตาย เจอไอ้คน จะว่าแม่นเมาหยังล่ะ เมายาบ้าหรือเมาเหล้าเมาหยังก็บ่ฮู้ ขับรถมาเบียดเอา ดีป้าบ่เป็นหยัง คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ค่ะ นี่เฮามาปาด นี่ ดินปลูก นี่นะ ดินปลูก เอาดินปลูกใส่ลงไป นี่ ดินปลูก ก็สิมีพวกใบก้ามปู ใบต้นไม้ รากไม้อิหยังแหน่ เพิ่นก็เอาใส่มา นี่ นี่ ดินคือสิบ่พอดอก ป้าบอกเขาอยู่ว่าเอา 200 เขาก็ว่า มัน การทรงโตมันบ่นั่น มันมาลำบาก เขาเลยให้ป้าเอาแค่ 100 เดียว คันแม่น 200 เขามาเบียดกะสิ โอละนอ โอละแน่ละป้าก็ได้ เดี๋ยวเราเอาขี้งัวใส่ลงไปนำจ้ะ ขี้งัวเด้อจ้ะ ขี้งัวใส่ลงไปนำ ป้าปลูกไอ้ผักบุ้งไปแล้ว อู้ 3 มื้อค่ะ แตก เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว นี่ เอาขี้งัวใส่ลงไป ปุ๋ยขี้งัวใส่ ป้าบ่ได้ใส่ถุงหมอกถุงมือคือเขาดอกเด้อ บ่ตายดอก สะอาดสะอ้านหลายมันตายไว สกปรกแน่มันจั่งค่อยตายยาก นี่ เฮาเอาดินปลูกกลบหน้าอีกจักหน่อย กินมันหลาย กินบ่ทันก็หลกแม่นไปขายก็ได้ตั๊ว นี่ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเนาะ เฮาสิปลูกหยังก่อนดี ทีนี้ เฮาสิปลูกหยังดี สิปลูกหยังดี ผักชี นี่ เรดโอ๊ต เรดโอ๊ต นี่ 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 ไอ้นั่น สลัด ป้ามัก ป้ามัก ทั้งว่า เรดโอ๊ต เรดโอ๊ต นี่ นี่ เอาโรยไปเลยค่ะ นี่ โรยเลย นี่ เอ้า คิดว่าหลายอยู่ จั่งใด มีส่ำนี้ โอ้ เอามาใส่นี่นำจักหน่อย อันแรกคืออันหว่านสีหลายๆ จ้ะ นี่ นี่ ป้าก็คิดว่ายังหลาย โอ้ สัตว์เอาอันนี้หมดแล้ว เอ้า แนมบ่เห็นแล้วล่ะ หมดแล้ว โอ้ คิดว่ามันหลาย สัตว์เอานี้ซะ จ้ะ นี่เป็นอันว่าเสร็จแล้ว เรดโอ๊ตค่ะ นี่ นี่นะ เสร็จแล้ว นี่ ปึ๊บ เฮาเอาไว้ เฮาก็วางไว้ซะก่อน นี่ วางไว้ซะก่อนเด้อจ้า วางไว้ซะก่อน แล้วก็อันต่อไป อันต่อไปค่ะ ต่อไป เดี๋ยวป้าเบิ่งเวลาก่อน โอ้ ค่ะ อันนั่น นี่ คลิปแรกคือการปลูกเรดโอ๊คเนาะค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเฮาก็รดน้ำ รดน้ำแล้วก็เอาใบไม้เอาหยังมาคลุมไว้ เป็นอันเสร็จพิธีเนาะจ้ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ การปลูกเรดโอ๊คค่ะ สวัสดีค่ะ